สวัสดีครับทุกคน วันนี้คุณพ่อได้นำหนังสือเล่มหนึ่งมาให้ เป็นหนังสือที่ค่อนข้างเก่าแก่ ซึ่งผมเคยเห็นหนังสือเล่มนี้มาตั้งแต่เด็ก เคยอ่านมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็เพิ่งจะได้เจอวันนี้อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็ผมก็อายุ 47 แล้ว เคยเห็นหนังสือเล่มนี้ตั้งแต่ตอนอายุประมาณ 10 กว่าปีนะครับ ได้เห็นอีกครั้งหนึ่งก็ได้รำลึกว่าหนังสือเล่มนี้ทำให้เราอ่านได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับ ดวงหรือราศีเกิด หรือข้อมูลที่เกี่ยวกับการทำนายต่างๆ ซึ่งสมัยนี้การดูดวงหรือการดูข้อมูลการทำนายตำรานี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะดูจาก YouTube กันได้แล้วนะครับ ก็จะมีการเอานำมาลง YouTube ทันสมัยมากขึ้น เมื่อเจอหนังสือเล่มนี้ครั้งหนึ่งก็ทำให้เกิดการรำลึก แล้วก็ให้เราได้ เข้ามานั่งอ่านอีกครั้งหนึ่ง หนังสือพรหมชาติเล่มนี้ก็ใช้เป็นคู่มือในการดำรงชีวิตนะครับ ตำราพรหมชาติเล่มนี้นะครับ เป็นฉบับหลวงประจำบ้านดูด้วยตนเอง ประชุมจากสรรพตำราโบราณ หลายสิบคัมภีร์ใบลาน และหลายสิบเล่มสมุดข่อย ครั้งมโหฬารในยุค 2,500 ปี มีภาพประกอบ 434 ภาพ ฉบับสอบทานกับหอพระสมุดแห่งชาติ เรียบเรียงและรวบรวมโดยอาจารย์อุรคิน วิริยะบุรณะ หลังจากที่เปิดหนังสือมาหน้าแรกๆก็จะพบในส่วนของตำรา 12 ราศี ซึ่งตำรา 12 ราศีนี้ก็ใช้ในส่วนของการดูนับอายุนะครับ เริ่มจากวันเกิดแล้วก็ไปจนถึงอายุปัจจุบันจะมี การตกณที่นั่งของราศีอะไรบ้าง และคำทำนายจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาชมกันครับ ผมจะอ่านตามตำรา 12 ราศีดังนี้เลยนะครับ สิทธิกาลิยะ ถ้าบุคคลผู้ใดจะพิจารณาดูเคราะห์ในปีนั้นว่าจะดีหรือร้ายประการใด ท่านให้ลดอายุปัจจุบันลงเสีย1 ปี ทั้งชายแล้วหญิง ถ้าผู้ชายให้นับแต่เจดีย์ไปหาฉัตรเงินจนเท่าอายุ ตกที่นั่งใดให้ทายตามฝอยนั้นเทิน ถ้าผู้หญิงให้นับแต่เจดีย์ไปหานาคราชจนเท่าอายุ จึงจะรู้ว่าดีหรือร้าย ที่นั่งปีเดือนก็เหมือนกันนั้นแหละ สรุปก็คือว่าให้นับเริ่มต้นปีแรกที่เจดีย์ถ้าผู้หญิงให้นับไปทางซ้าย ถ้าผู้ชายให้นับไปทางขวา แต่ก่อนจะเริ่มต้นให้ลดทอนอายุไป1 ปี ในที่นี้ข้าพเจ้าเป็นเพศชาย อายุ 47 ปี จะลดทอนอายุลงไป1 ปีตามตำรา ก็จะเหลืออยู่ที่ 46 ปี เริ่มต้นนับ1ที่เจดีย์ฉัตรเงิน 2 คอขาด 3 เรือนหลวง 4 ปราสาท 5 แล้วก็นับต่อไปเรื่อยๆ จนวนรอบไปถึงที่อายุปัจจุบันที่ 46 ปี ในตำรานี้เมื่อนับถึงอายุที่ 46 ปี ก็จะตกที่นั่งพ่อหมอ ซึ่งคำทำนายก็จะบอกว่าจะได้พึ่งผู้ใหญ่ ท่านจะให้คุณแก่เรา เราจะได้ยศแล อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ แต่ละท่านสามารถลองทำตามแล้วก็ดูคำทำนายได้ เดี๋ยวผมจะอ่านคำทำนายของแต่ละราศีไว้ให้นะครับ
ราศีที่ 1 ตกที่นั่งเจดีย์ ถ้าตกที่เจดีย์ท่านว่าปีนั้นจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข จะมีสุขกายสบายใจ จะได้ทำบุญกุศลในศาสนา ปรารถนาสิ่งใดย่อมได้สมใจนึกแล ตกที่นั่งฉัตรเงิน ถ้าตกที่นั่งฉัตรเงินท่านว่าปีนั้นจะมีลาภผลเงินทอง ใช้พอสบายไม่เดือดร้อนกายในครอบครัว ไปทิศทางใดจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูพอประมาณแล ถ้าตกที่นั่งคอขาด ท่านว่าปีนั้นจะประสบความร้อนอกร้อนใจ จะมีคดีความถึงโรงถึงศาล ทำให้ต้องเสียเงินทองของรัฐ ไม่มีเวลาประกอบอาชีพ ทำมาหากินอย่างปกติสุขไม่ดีเลย ถ้าตกที่นั่งเรือนหลวง ท่านว่าปีนั้นจะมีดีมีความสุขกายสบายใจ จะมีที่พึ่งพิงในความอนุเคราะห์ในเรื่องความเป็นอยู่ เป็นข้าราชการจะได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ดีแล ถ้าตกที่นั่งปราสาท ท่านว่าปีนั้นจะมีความสุขอย่างยิ่ง จะประสบโชคลาภมากมายในชีวิต คิดสิ่งใดจะได้สมปรารถนาดีนักแล ถ้าตกที่นั่งราหู ท่านว่าปีนั้นจะเดือดร้อนใจ อาจมีเรื่องทะเลาะวิวาทเป็นคดีความ จะมีคนมาคอยยุแหย่ให้วุ่นวาย หรือหาเรื่องราวให้เราต้องเดือดร้อน จะมีปวดหัวตัวร้อนเป็นประจำไม่ดีแล ถ้าตกที่นั่งฉัตรทอง ท่านว่าปีนั้นจะมีเกียรติยศปรากฏในฝูงชนทั่วไป ไปสารทิศทางใดจะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู ไม่เดือดร้อนเลยดีนักแล ถ้าตกที่นั่งเทวดาขี่เต่า ท่านว่าชะตาของท่านปีนี้จะมีความสุขพอประมาณ การเงินการทองพอมีใช้มีจ่าย จะทำอะไรจงคิดให้รอบคอบเสียก่อน มิฉะนั้นจะเกิดผลผิดพลาดขึ้นได้ และจะทำให้เดือดร้อนใจ ถ้าตกที่นั่งคนต้องคือคา ท่านว่าปีนั้นถึงคราวเคราะห์หามยามร้ายจะมีเรื่องวุ่นวายในบ้านและครอบครัวของตนเอง จะถูกจองจำหรือไม่มีความสุขกายสบายใจเลย ถ้าตกที่นั่งพ่อหมอ ท่านว่าปีนั้นจะมีคนมาขอความช่วยเหลือ รับอาสาเจ้านายจะได้ดี แต่จะมีความสุขไม่มากนัก จะทุกข์กายทุกข์ใจพอประมาณ ดีปานกลางแล ถ้าตกที่นั่งแม่มด ท่านว่าปีนั้นจะมีคนนำลาภมาให้ แต่ต้องแลกเปลี่ยนกับความช่วยเหลือจากเจ้าชะตา มีความสบายใจพอประมาณ แต่จะเหนื่อยใจดีปานกลางแล ถ้าตกที่นั่งนาคราช ท่านว่าปีนั้นจะมีอำนาจวาสนา ชะตากำลังดี มีคนมาอ่อนน้อมยอมเป็นคนรับใช้ จะได้ลาภจากบริวารและผู้ใหญ่ แต่ให้ระวังคำพูดและอารมณ์ให้มาก ดีปานกลางแล และนี่ก็คือคำทำนายตามตำรา 12 ราศีของตำราพรหมชาติ หากคำทำนายทายในแต่ละปีแล้วตรงในสิ่งที่ดี ก็ขอให้ประพฤติและปฏิบัติตนในสิ่งที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป หากทายแล้วตรงในปีที่ไม่ดี ให้หมั่นทำบุญทุกๆวัน ใส่บาตรตอนเช้าทุกวัน ที่สำคัญให้ดูแลพระในบ้าน ซึ่งได้แก่คุณพ่อและคุณแม่ ผู้มีอุปการะคุณ หากชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ขอบคุณครับ